โอ้
เอา
นี่
โอ้
โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองแต่สำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาพ่อตานะฮะไปเจอแหล่งขุมทรัพย์ภายในเกม Minecraft กัน
ว้าว
ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วคุณผู้ชมต้องโทษเกมเมอร์โกดนะฮะเพราะว่าเกมเมอร์โกดเนี่ยมันไม่มีเสียงมันเวลาอยู่ในคลิปผมนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่า
ครับผม ไม่ใช่ความผิดผมผมไม่ได้โปรแกรมผม
<laughs> โอเคไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มปฏิบัติการการ <laughs> ตัดต้นไม้กันเลยดีกว่านะเกมเมอร์โกดนะ
โอเค ผิดผม ผมผิดตรงไหนอ่ะ
โอเคสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด
เออ ครับผม
subscribe ให้พวกเรา2คนกันด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนั่นเองนะครับโกดดูไหมว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาโกดแล้วก็คนดูเนี่ยนะไปหาขุมทรัพย์ภายในเกม
ครับ
Minecraft กันใช่ไหมนั่นก็คือ
อืม
การที่เวลาเราเดินแล้วก็มีแร่ drop อยู่ตรงพื้นนะฮะคุณผู้ชมอ๋อ มันก็จะดูเหมือนเป็นอะไรที่ easy ใช่ไหมเพื่อนแต่ว่ามันจะไม่ easy เลยถ้า
เอา จริงๆนะ
มันจะไม่ easy ถ้าเกิดมึงไม่มี pickaxe หินนะตอนเนี้ย <laughs> กูบอกเลย
อืมเออจริงได้เลย
ผมคิดว่าเกมเมอร์โกดน่าจะพร้อมแล้วและคุณผู้ชมน่าจะพร้อมแล้วนะฮะ1 2 3 เปิดไปเรียบร้อยแล้วเกมเมอร์โกดโอ้
ผม เอา
นี่
โอ้
เป็นไงเป็นไงอ่ะแล้วไมโกดไม่มีวะคุณผู้ชม
ไม่มีวะ
เอ้ยโกดแต่กูมี
เอ้า ติดเชื้อติดเชื้อติดเชื้อ
What
ติดเชื้อไหมติดเชื้อไหม
ก็จะ
อ๋อได้ บอกว่าติดยัง
What the fuck
ติดยังเอ้ย
อ้าวติดแล้วไอ้โกดติดแล้วคุณผู้ชมแล้วผมก็ไม่ติด
อ้าว อ๋อสลับกันติดนี่เองโอเค
โอ้ว่าแต่ว่า เราลืมไปเลยว่าโกดว่าเรายังไม่มีหินเลยนะเพื่อนนะ เราต้องหาหินกันนะเพื่อนเอ้ยนี่เรามีภายในหมู่บ้านไงคุณผู้ชมนี่โอ้
เออว่ะ อ๋อ ขุดขุดบ้าน
What the fuck
ขุดบ้านเขานะ โอ้
แล้วเราจะลงยังไงวะเนี่ยโกดนะเราจะลงไงวะเนี่ยเพื่อนอ่ะเดี๋ยวกันนะ
ลงได้ลงได้อยู่นิ่งไหมเดี๋ยวเรียกหินก่อน
เรียกหิน
เรียก เรียกมายังวะ
ยังกะไอ้นี่เลยคุณผู้ชมเขาเรียกว่านะเรียกไอ้เนี่ยเขาเรียกไอ้นี่เลย
เออเรียก
เขาเรียกว่า
อยู่นิ่งๆลองดูลองวิ่งดูดิ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งนี่อยู่นิ่งแล้วนี่คือ
ติดยังวะแล้วกินแล้วติดแล้วกินแล้ว
เอาติดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลงเอาไหนวะเนี่ยยังติดอยู่เลย
แล้ว เอ้า ติดแป๊บเดียวเองแล้วก็
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้พวกเราสองคนก็ลงมาข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เรียบร้อยสวย
อย่างแรกเลยคือเราจะต้องมี pickaxe ก่อนนะเพื่อนนะเพราะว่างั้นเนี่ยเราไม่มี
ใช่แล้ว
ที่จะทำการขุดเหล็กนะฮะคุณผู้ชมนี
เอ็ก พิกเอ็กแน่นอนวู
่ ใช่ใช่ใช่โอเค
้
<laughs> กูคิดว่าชาวบ้านแม่งคงงงว่าทำไมอยู่ๆเรามาขโมยของมัน
มันบอกกำหมัดแล้วนะ
แบบ
กำหมัด
มันอาจจะหันมาอีกทีนึงคือบ้านมันอาจจะเวิ้งเลยอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้อะ
มันคงเศร้าใจเหลือเกิน
<laughs> นั่นน่ะดินั่นน่ะดิโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราได้เหล็กมา1ก้อนแล้วนะฮะตามพื้นที่ที่เราได้วิ่งมา
เยี่ยมเลยเหล็กหนึ่งก้อนโถ่เอ้ย
<laughs> เอ้ยติดอีกแล้วอ่ะหายไปแล้วว่ะโค้ดหายไปแล้ว
จะติดหายติดหายโอ้โห
อ๋ออารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมุติว่ากูวิ่งใช่ไหมกูจะติดเว้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามึงหยุดอะไรประมาณเนี้ยมึงก็จะไม่ติดอะไรประมาณเนี้ยแต่เกิดสมมติกูหยุดปุ๊บแล้วเกิดมึงวิ่งอะไรเงี้ยคืออีกคนนึงก็จะติดอะไรประมาณเนี้ยนะฮะคุณผู้ชมคือมันจะสลับกันนะคุณผู้ชมใช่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 มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่างงๆหน่อยนะฮะเพราะว่าพวกเราสองคน
เออไป อ่ะ เออว่ะ อืม สักกระติดสักกระติด อ้าวติดเฉยเลยติดเฉยเลยเอ้า
<laughs> ติดยาโอ้โห
เอ้า เอ้า โอ้
นี่มันฟาร์ม redstone หรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้เมื่อกี้วิ่งมาแล้วโตนโคตรเยอะเลย
เฮ้ยทำไมมัน redstone มันเยอะขนาดนั้นวะนะโกดครับโอเคโอเคเดี๋ยวเราเก็บหินก่อนนะฮะคุณผู้ชมนี่ถึงเราจะมี
ดู
pickaxe แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เราไม่ควรลืมเลยเว้ยเกมเมอร์โกดนั่นก็คือ
ครับผม
เตาเผาไว้เพื่อนอ๋อเราต้องมีเตาเผานะนี่
นี่ดูกำลังโดดทำปะอันนี้อยู่กำลังทำอันนี้อยู่
ถ้า ทำ high score ใหม่แล้วเพื่อนเฮ้ยโอ้โห ขึ้นไปสูงในขนาดนั้น เฮ้ยลงมาลงมาเฮ้ยแต่ว่าเราเจอ diamond เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นอะไร
ดีแล้วดูได้มันเยอะเลยเห็นแล้วเกลือนเลยนะ
diamond โคตรเกลื่อนอะ
เกลือนนะ
ไม่นึกไม่ฝันว่า diamond มันจะเกลื่อนมากขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมโอเคโยนโดนอุปกรณ์ที่มันไร้ค่าไปก่อนนะฮะโอ้โห
โอเคลงก่อนนะครับ
โอ้มันเยอะขนาดนี้วะโกดโอ้สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวก่อน <laughs> เป็นการลงที่แบบว่าโคตรดิ่งเร็วเกิน <laughs> อ๋อนี่คือแบบสรุปแล้วคือลงมานี่คือมีแต่ละบล็อกเลยนะฮะคุณผู้ชม
ลงก่อนนะครับ ลงก่อนนะครับ ใช่ใช่ เออสบายดี้
โอ my god เฮ้ยแต่ว่าไอ้ทางที่ผมวิ่งมาเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมผมเพิ่งสังเกตเห็นว่า diamond เยอะมากนะฮะเยอะชนิดที่แบบว่าโคตรของโคตรของโคตรเยอะเลยอู้เจ็บเจ็บเจ็บ
เออ หมดแล้วเมื่อกี้หมดโควต้าล่วงเลย
เจ็บ อ๋อหมดโควต้าอ๋อล่วงลงมานี่คือหมดโควต้าแล้วใช่ไหมถ้างั้น
เออโควต้า
เดี๋ยวลองดู
โดนยึดหมดโควต้าโดนยึดแล้ว
ตอนนี้นายได้ใช้โควต้าเต็มที่แล้วนะเกรมโกดเฮ้ยโควต้าไม่หมดด้วยว่ะ
ทำไม ตัวแตก
นี
โอ้ตัวแตก่เลย
เกมเมอร์โกดเดี๋ยวเราโยนของไว้ให้นายแล้วกันนะเพื่อนนี่
ได้เลยเอาละ
นี่เก็บไปเก็บไปแถวนี้มีเหล็กเยอะมากเลยนะโกดเพราะฉะนั้นนายควรที่จะไปรีบเก็บเหล็กให้มันเร็วที่สุดเลยนะเพื่อนเข้าใจไหม
ได้ครับผม ไม้ไปไหนหมดแล้ววะ
ไม้เหรอตอนนี้ไม้กลายเป็นแร่แล้วเพื่อน
เออ
มึงอย่าไปคาดหวัง
เอาเหรอ
มึงอย่าไปคาดหวังอะไรจากไม้เลยนะอ๋อไม้อยู่ในนี่อยู่ในเตาเผาจำได้ว่ายัดไว้ประมาณ20กว่าชิ้นได้นะฮะคุณผู้ชมนี่
โถ่ย โอเคได้เลยได้เลย
อุ้ยแต่ว่า
เตาอยู่ไหนวะเอาอยู่นี่
แต่ว่าตอนนี้คือแบบว่า EXP เราแบบพุ่งรัวๆเลยแบบโกดโคตรเท่อะ
แน่นอนดิ
อ๋อ เฮ้ยดีว่ะดีว่ะเฮ้ยไหนทำ
เอ๊ะโตครับโตครับไปไหนวะ
high score บ้างนี่โต๊ะครับมันก็อยู่ข้างๆกันนะเพื่อน
เฮ้ยมันกลายเป็นนี่ไปแล้วอะ
นี่มึง ไหน
หรือเปล่าวะ
what มันกลายเป็นแร่ไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมบอยโกดเลยฮะบอยโกดเลยคุณผู้ชมไอ้โกดแน่ๆ
ไม่ก็อยู่ดี
ไอ้โกดแน่ๆ
อยู่ดีมันหายไปไหนอะ
ไอ้โกดแน่ๆเลยคุณผู้ชมอู้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกเหมือนกับว่า
ก็มาถึงก็เป็นแร่เลยมาถึงก็หายเป็นแร่เลย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ ผมคิดว่าผมเชื่อใจเกรมเมอร์โกดไม่ได้ซะแล้วนะฮะ
อะไรวะ
ซึ่งอินเทอร์เน็ตที่เรากำลังใช้อยู่นะตอนนี้นะฮะนั่นคือ True Super Fiber Gamer นั่นเอง ซึ่งอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมมีสรรพคุณที่ดีมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่กำลังเป็นสายสตรีมเมอร์นะฮะหรือว่ากำลังอยาก cast เกมอะไรประมาณนี้อินเทอร์เน็ตตัวนี้นะฮะตอบโจทย์กับคุณผู้ชมแล้วก็บุคคลภายในบ้านอย่างแน่นอนนะครับเพราะอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะทำการแยกไว้ทั้งหมด 3 ท่อด้วยกันนะฮะหนึ่งเลยก็คือเล่นเกมนะครับอย่างที่ 2 เลยก็คือการ stream เกมนะครับและอย่างที่3เนี่ยก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตภายในบ้านสำหรับใครที่สนใจตัว True Super Fiber Gamer นี้นะฮะสามารถเลือกได้แล้วนะฮะมีทั้งหมด 2 แพ็กเกจด้วยกันนะครับนั่นคือ 899 บาทนะฮะโดยที่มีดาวน์โหลดอยู่ที่ 200 เมกนะฮะแล้วก็อัพโหลดอยู่ที่ 200 เมกนะฮะส่วนอีกราคาหนึ่งก็คือ 999 บาทนะครับจะมีอัพโหลดอยู่ที่ 300 เมกนะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดอยู่ที่ 300 เมกนั่นเอง แต่สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว True Super Fiber ตอนนี้นะฮะแล้วก็ติดตั้งภายในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้รับเจ้าตัวลำโพง Google Nest Mini นะฮะที่มีมูลค่ามากกว่า 2,290 บาทไปด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อไปที่ call center นะฮะหรือว่า True Online ได้แล้วนั่นเอง นี่นายทำให้
อย่างว่าก็คันไม่ดี
เตาเผาภายในเกม Minecraft ของฉันเนี่ยมันกลายเป็นแร่ไปแล้วเหรอฮะเพื่อน
ก็อย่างนั้นมันเจ๋งยังไงล่ะ
มันไม่เจ๋งเลยก็ อ้าวเฮ้ยสูงว่ะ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 ได้อยู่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 สูงยะสูงยะ
อะไร ไหนวะ
เฮ้ยนี่คือ
หลุด มานะ
ผมบอกตรงเลยนะคือถ้าเกิดสมมติกูพลาดตกลงไปนะกู
ก็เรียบร้อยเลย
ไปหวั่นเลยนะ
เลย
ไอ้โก๊ดกันนะแอ่งน้ำเอ้นี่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 แถวนี้คุณผู้ชมนี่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 แถวนี้มีเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่นี่โก๊ดตรงนี้เขามีนี่เว้ยเขาเรียกว่าอะไรนะมีฟาร์มข้าวอ่ะคุณผู้ชมผมว่าผมลงได้นะเดี๋ยวก่อนนะไอ้โก๊ดไหนมึงลองวิ่งดิกูยืนนิ่งๆแล้วเพื่อนมึงลองวิ่งสิดูดิว่าของมึงจะติดไหมติดไหมน่ะไม่ติด
โอ้ ดู ไปเรื่อยๆเลย อืม ไม่ติดใช่ใช่
ของไอ้โก๊ดไม่ติดแล้วผมจะทำยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชมแล้ว <laughs> โก๊ดวิ่งตามเพื่อนวิ่งมา follow me follow me follow me มา follow me มาจ้า
เออเจ๋งเจ๋ง
เราจะทำการเก็บนะฮะคุณผู้ชม
เกม ปากกลัว เกมปากกลัว
เฮ้ยผมคิดว่ามันต้องมีคนสืบสานความรู้สึกนี้ว่ะคุณผู้ชม What the fuck กดโอ้
เอาละ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โคตรโชคดี โอ้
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 อ้าว
โอ้ โอ้ยแต่ว่าผมโชคดีว่ะคุณผู้ชมคือเราตกลงมาตรงที่มันมีแอ่งน้ำมาดีเลยนะฮะคุณผู้ชม
เจ๋งเลย
เฮ้ยไอ้โกแต่ว่าเมื่อกี้มึงตกลงมาตรงที่มีแอ่งน้ำมาเพื่อน
เออโคตรซวยอ่ะแม่งมองแม่งไม่เจอ
เฮ้ยมึงแม่งปูมากเลยเพื่อนโอเคเดี๋ยวเรามาทำการคราฟชุดกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยเราจะต้องมีชุดนะฮะให้มัน full system มากกว่านี้นะครับเอ้ยได้2อย่างแล้วไอ้โก๊ตมึงได้อะไรบ้างไหมเนี่ยเพื่อนฮะตอนเนี้ยดูมึงยัง
ตอนนี้ไม่ได้อะไรเลย
มึง <laughs> นี่มึงปีนกลับไปทางเดิมเหรอ
เออดู
เฮ้ยทำไมมึงแม่งไอ้นี่จังวะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอฟาร์ม
ว้า
diamond ก่อนนะฮะ What the fuck คือ
เออ
สรุปแล้วคือมันไม่ได้เกี่ยวว่าใครจะยืนนิ่งแล้วใครจะวิ่งนะคุณผู้ชมสรุปแล้วคือ
เออ
มันแล้วแต่ Data Pack อะว่ามันอยาก control ให้ใครซะมากกว่า
นั่นสิอยู่ๆแบบเอ้าอยู่ๆแบบอ้าวอยู่ๆมาได้ได้
ใช่ อยู่ๆก็ได้อยู่ๆก็ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมซึ่งเราก็เอาเนี่ยกูเอากูได้เฉยเลยเอาโหลโหลโหลโอเค
แบบ อะไรวะเนี่ยเอา
ได้แล้วได้แล้วเอาสรุปใครได้ไม่ได้ไหมนะ
<chuckles> เบลอเบลอ
โอเคฮะคุณผู้ชมนี่เอ้ย
เอา โอเคได้พี่แกกลับคืนมาละสวย
โอเค อาโกดแล้วเราส่งมอบให้นายนะกระเรมโกดตอนนี้เรามี diamond
อ้าวทำไมบ้านรั่ววะเนี่ย
เราบ้านรั่ว
เออ
โอ้โห สภาพบ้านตอนมาแรกๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้นี่ถือว่าค่อนข้างจะเข้าขั้นวิกฤตได้เลยนะฮะ
เละตูมเปะลาลาเละตูมเปะ
พอโกดคนเดียวครับคุณผู้ชมผมไม่เกี่ยว
เดี๋ยวอะไรอีกวะ
เลยคุณผู้ชมผมไม่เกี่ยวเลย
เป็นความผิดของดีเคท
เอ
เออ้
ยนี่ตอนนี้เราได้ดาบ diamond มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าอาหารก็จะหมดแล้วว่าโกดสงสัยมันถึงเวลาที่เราจะต้องไปล่าวะโอ้โห
โถเอ๋ย
เราเพิ่งไปสูงขนาดนั้นเลยนะคุณผู้ชมเพิ่งสังเกตเห็นนะ
ใช่
เฮ้ยสูงมากเลย
ใช่ดู <laughs>
ยอดแม่งโคตรสูงอ่ะ
แม่ง ทำไอ้นี่ไว้
ใช่เราทำ high score ไว้นะฮะคุณผู้ชมอยู่ที่ชั้น Y ที่เท่าไหร่แล้วผมก็
ไม่รู้กัน
ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> โอ้ my god
โอ้ high score จัดเลย
โคตรสูงเลยคุณผู้ชม
นึกว่า คุณเล่นซับไปอยู่หรือยังไงครับเนี่ย high score
นั่นน่ะดิ โอเคเฮ้ยโค้ชมาถึงเวลาแล้วที่เราสองคนจะต้อง
เออ ครับผม
ต่อสู้กันนะเพื่อนนะฮะนี่เน่เอ้ยเอาติดเฉยเอา
อะไรวะ
เอ้ยนี่แน่
ของเองของเองวะ
เอา
อะไรชุด
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วคุณผู้ชม no เอาติดเฉยเอา
อะไรของมันวะทุกคนมันเป็นอะไรของมันวะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีไอ้ไข่ Ender คุณผู้ชมที่แบบว่าปาบล็อกแล้วแบบบล็อกแตกอะไรเงี้ยมึงว่ามันดีไหมก็อาจจะดีก็ได้นะคือแบบ
ก็โกงดีนะ
เราอาจจะแบบว่าได้แร่แบบเยอะๆเอ้าไอ้โก้ติดเฉยโอ้โหโก้หันกลับมาโก้หันกลับมา diamond ทั้งแถบเลยเพื่อนโอ้โ
ว่า โอ้โหโคตรโชคดีเลย
หโคตรรวยผมบอกแล้วฮะคุณผู้ชมอภินิหา
เออ
แร่นะฮะอะไรมันจะเยอะมากมายขนาดนี้เอ้ยโก้นายทำอะไรฮะเพื่อนฮะนี่นายจะ
ฟาร์มของอยู่
เอาจริงเหรอนายคิดว่านายสู้กับเจ้าของคอนเทนต์ได้อย่างนั้นเหรอฮะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเอ้ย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 เอ้
อะไรวะ อะไร
ยเอ้ยสะกิดว่ะสะกิดว่ะสะกิดว่ะนี่แค่สะกิดนี่แค่ออเดิร์ฟนะเกมเมอร์โกดนี่แค่ออเดิร์ฟนะ
เอออะไรนี่แค่ อะไร
นี่แค่ออเดิร์ฟนะ
เออ
นี่แค่ออเดิร์ฟนะเอ้ยเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเอ้ยเกียนคุณผู้ชมเกียนผมไม่เล่นแล้วผมไม่เล่นแล้วเกียนไอ้โกดเกียนคุณผู้ชม ไอ้โกดมันเกียนอ่ะอ้าวแล้วสรุปตอนนี้คือเราสองคนก็ไม่มีไอ้โกดเกียนคุณผู้ชมไอ้โกดเกียนไอ้โกดเกียนนะ
พี่เอ็ก
ไอ้โกดเกียนไอ้โกดเกียนคุณผู้ชมโอ้โหไข่ปลาไม่แตกด้วย no no นี่มึงก็สู้กูได้เหรอเกมเมอร์โกดนะนี่เดี๋ยวก่อนนะชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แล้วมึงจะลงไม่ได้เพื่อน เฮ้ยผมก็ได้
ก็ไม่ได้แล้ว
ขึ้นได้เฉยเลยขึ้นได้เฉยเลยโอ้ยโอ้ย
เอาเลยไป รอไปว้าว
โคตรแย่เลยคุณผู้ชม
เรียบร้อยทุกคน
โอเค ดูเหมือนกับว่าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมน่าจะเห็นมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าการที่เราใช้
ครับผม ใช่ครับ
Data Pack ตัวนี้น่ะเรารวยแร่มากขนาดไหนนะฮะแต่ว่าพวกเราสองคนก็ถือว่าโคม่าหนักๆเลยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม ใช่ครับผมโคม่าหนักจริงอาการนี่โอ้โหใช่เลย
เดี๋ยวมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด
อืม ผม
subscribe พวกเราสองคนกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะฮะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ใช่ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม